ยิ้มเลยอะ
อะไรไม่ได้ยิ้ม
จริงเหรอ
ไม่ได้ยิ้ม
อืมไม่ได้ยิ้ม แสงบนฟ้าคืออะไรเหรอซัน
ดาวไง
สวยเนาะ แล้วดาวคืออะไรอ่ะ
ก็ ที่ที่เราอยู่ก็คือดาว ที่เรียกว่าโลก มันก็เหมือนกับก้อนหินก้อนใหญ่ๆที่ลอยอยู่บนฟ้า แต่จริงๆแล้วอะดาวมันไม่มีแสงในตัวเอง แต่แสงจากดวงอาทิตย์ไปกระทบกับก้อนหินพวกนั้น มันเลยมีแสงระยิบระยับแบบที่เห็นนี่แหละ
อ๋อ เฮ้ยแล้วแสงเมื่อกี้คืออะไรอะซัน
เขาเรียกว่าดาวตก มนุษย์จะชอบขอพรกัน เพราะคิดว่าพรที่ขอจะเป็นจริงอะมันมีอะไรที่อยากขอบ้างไหม ลองทำแบบนี้แล้วหลับตา แล้วอธิษฐานดู ลองดู ทำแบบนี้ แล้วอธิษฐานในใจ ยิ้มแล้ว มึงขออะไรอะ
แล้วขอให้ซันเลิกทำหน้าดุ
ไปทำหน้าดุตอนไหน
ก็ทุกตอนอ่ะแล้วซันอะขออะไร
ใครเขาจะมาบอกว่าตัวเองขออะไร
เอ้าที่ซันยังถามเราเลยบอกมาหน่อยนะจริงนี่
แค่ขอให้ลืมเรื่องแย่ๆที่เคยเกิดขึ้นอะ
เรื่องน้ำมาดิ
อะไร มาทำไปรู้ดี
โอ้ยไม่รู้เลยมั้งน้ำเป็นคนที่ทำให้ซันเสียใจใช่ไหมแต่ไม่ต้องกลัวนะเราไม่ทำซันเสียใจหรอก ยิ้มเลยอ่ะ
อะไรไม่ได้ยิ้ม
จริงเหรอ
ไม่ได้ยิ้ม
อืมไม่ยิ้ม อ่า
ไม่ได้ยิ้มไม่ได้ยิ้ม อย่า เดี๋ยวตก
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้จับ
เฮ้ย จานหนูตก
ก็จะทำสิ เดี๋ยวมันตก